กราบนมัสการแด่ทุกคน ด้วยความเคารพทุกรูปนะครับเรียนท่านสาธุชนทุกท่าน ครับตอนนี้ผมอยู่ณจุด วัด ดอนนิเวกนะครับซึ่ง มาเยี่ยมคอยกำลังใจตั้งแต่เมื่อเช้านะครับที่ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิเวกวราภรณ์ ซึ่งท่านได้ประสบ ภัยวาตภัยเมื่อวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา กุฏินะครับกุฏิสองชั้น นะครับกุฏิสองชั้นเสาหกสิบต้น ได้มีความสูญเสีย จึงปรึกษากับทางพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ที่เคารพทุกรูปและก็คณะกรรมการชุมชน มีมติร่วมกันที่จะทำการดีด และก็ย้ายมาตั้งในจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งได้ รับการอนุเคราะห์จากช่างผู้ชำนาญการจาก บ้านตะโกอำเภอห้วยราชและก็ทีมงานจาก จังหวัดสุรินทร์ร่วมกันนะครับ ก็มาลงเครื่องจักรมาลงเครื่องมือในวันนี้นะครับทั้งลวดทั้งสลิงทั้ง เหล็กกล้าโซ่สลิงนะครับ แล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็ตัดตัดโคนเสาแล้วนะครับช่างกำลังทำการที่จะ ดึง
ดึงย้าย
ดึงย้ายจากจุดเดิมมาตั้งในจุดใหม่ตรงนี้ นะครับก็เสาเสาหกสิบหกสิบสองต้นนะครับ เสามีเจ้าภาพ ทุกต้นแล้วแต่ว่า ยังต้องการ จตุปัจจัย อีกจำนวนมากในการบูรณะปฏิสังขรณ์ กุฏิหลังนี้นะครับซึ่ง ได้รับความอนุเคราะห์การเขียนแบบโดยอาจารย์ต้นจาก ทีมครูอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคในเครือของอาจารย์วีรศักดิ์นะครับ ที่ท่านพระอาจารย์มหาโชตินิพิธพล ครูมณฑลเป็นผู้ประสานงานแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิเวกวราภรณ์ นะครับก็แบบก็สวยงามนะครับก็จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์เพราะจะต้องใช้งบประมาณ ร่วมร่วมล้านแหละครับเพื่อจะทำให้กุฏิหลังนี้มีความมั่นคงแข็งแรง ก็ยังทรงสภาพความเป็นโครงสร้างเดิมนะครับเปลี่ยนแต่บางวัสดุบางอุปกรณ์แต่หลังคานั้นก็จะต้องเปลี่ยนแน่นอน จากหลังคาสังกะสีที่ผุกร่อนไปแล้ว เปลี่ยนเป็นหลังคาสันไทยตามโครงสร้างที่ทางท่านอาจารย์ ต้นผู้เป็น วิศวะได้ใบประกอบวิชาชีพเขียนถวายให้กับหลวงพ่อนะครับ ซึ่งทางนี้ทางนั้นได้รับการแนะนำจากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพระครูโสพลธรรมพิมล ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระรามหลวงวัด ยานนาวากรุงเทพมหานคร ซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์อยู่ที่วัดอมงตำบลท่าสว่าง ซึ่งเป็นภูมิลำเนาท่านเคยบวชพำนักอยู่ที่นี้ในหนึ่งพรรษาแรก เห็นว่าจุดเดิมของกุฏิหลังนี้ ไม่เหมาะควรที่จะย้ายมาทางด้านลานตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอ บอกกล่าวบอกบุญขอความเมตตาจากพระเดชคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพทุกรูปนะครับ ช่วยเหลือช่วยกัน สมทบตามกำลังตามปัจจัยนะครับ ให้ เป็นที่พำนักพักอาศัยของพระสงฆ์ใน วัดดอนวิเวกซึ่งหลวงพ่อพระครูวิเวกวราภรณ์ท่านเป็นรองเจ้าคณะตำบลแล้วก็ท่านเป็นเลขาพระธรรมทูตกองงานอำเภอเมือง เป็นพระที่ทุ่มเทให้กับการงานพระสงฆ์อำเภอเมือง และก็การพระพุทธศาสนา เป็นพระนักเทศน์เป็นพระนักเผยแผ่แต่ก็ มีภารกิจ มากมายนะครับแล้วก็นี่หลวงตาหยานะครับ รองเจ้าวาด ได้ช่วยรับภาระธุระและก็พระภิกษุสามเณรในวัด แต่ว่าทางชุมชนถึงแม้แต่ชุมชนจะเข้มแข็งแต่ว่ากำลังทรัพย์กำลังปัจจัยก็ต้องอาศัยจาก ข้างนอกมาช่วยเสริมกำลังปัจจัยจากภายในชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในวันนี้จัน จัน ธงชัยนะครับในการโยกในการย้าย ดิถีธงชัยในการโยกในการย้าย ที่จะย้ายมาจาก ที่เดิมนะครับมาสู่สถานที่ปัจจุบัน สถานที่ตรงนี้นะ ตอนนี้ช่างช่างกำลังปรับ ปรับความ ปลอดภัย ปรับความปลอดภัยปรับ ลวดปรับสลิงปรับ เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับค่อยๆคิดว่าภายในวันนี้ น่าจะเคลื่อนจากจุดเดิมมาตั้งในจุดใหม่ตรงลาน นะตรงลานที่โล่งกว่านี้นะครับตรงลานที่โล่งกว่านี้ ช่างก็ทำงานเต็มที่ นะครับ และก็วันนี้ก็ขอเป็นวันที่ปลอดลมปลอดพายุ ขอให้เทพเทวาฟ้าดิน เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรุงพาลีพระเมธรณี ท่านช่วยเบิก เบิกทาง เบิกบุญเบิกวาสนาเบิกบารมีให้การทำงานของคณะช่าง ที่จะสนองงานพระพุทธศาสนาให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค ไม่มีภัยใดๆมาเกิดขึ้นนะครับในการดำเนินการตั้งแต่วันนี้ไปจนแล้วเสร็จ ขอ นำเรียนต่อพระเดชพระคุณด้วยความเคารพทุกรูปและก็เรียนต่อศรัทธาสาธุชนทุกท่านนะครับผมอาจารย์ศรีอุปถัมภ์นะครับ กราบนมัสการขอบคุณครับ